โดนแล้วครับ โดนตัวใหญ่ครับเอ้มีไซส์โอ้โห โอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้ size big size big size big ครับตัวนี้ นี่ครับผลงานน้องเอ็มนะ เอฟ ซี จาก กรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel วันนี้เดี๋ยวเรามา ตีปลาเก๋ากันครับ วันนี้เราอยู่ที่หมายทุ่งซางนะครับผม อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร วันนี้เป็นทริป ต้อนรับ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับ ไปดูกันครับว่า เอฟ ซี เรามาจากไหนกันบ้าง สวัสดีครับ น้อง
เอ็มครับ
น้องน้องอะไรนะ
เอ็มครับ
เอ็มน้องเอ็มนะครับน้องเอ็มมาจาก
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพนะครับวันนี้ต้อนรับ เอฟ ซี จากกทมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเอ็มจะมีผลงานไหมนะครับวันนี้นะ
ครับ
<laughs> ติดตามพี่ตั้มทาง
YouTube ครับ
YouTube YouTube นะโอเค น้องเอ็มติดต่อเข้ามาทาง YouTube นะครับว่า อยากจะมาตีปลาเก๋ากับพี่ตั้มบ้างนะ แล้วก็วันนี้ เอฟ ซี จากไหนกันบ้างนี่สวัสดีครับ
เดียว
น้อง
สวีครับ
สวีมาจากสวี <laughs> สวีชุมพรของเรานี่เองนะครับ น้องอะไรเอ่ยน้องชื่อ
ชื่อตันครับ
ชื่อตันน้อง
ชื่อกิครับ
น้อง
กิ
น้องกิ
ครับ
โอเคน้องตันน้องกิอันนี้น้องโจ้ เอฟซี
คนเดิมครับ
คนเดิม <laughs> ก็มาร่วมทริปกับเราหลายทริปเลยนะครับน้องโจ้ก็มีผลงานให้ชมเยอะเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไป เช็คกันว่าวันนี้เราจะเจอปลาเก๋ากันไหมนะ โอเคครับลงไม้กันเลย เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็ ประมาณเดิมฮะ ซองมินนาว ยาว ห้าจุดห้า นะครับหนักเจ็ดกรัม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวไหมนะครับวันนี้เรามาดู หมายใหม่นะครับหมายทุ่งซาง ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวไหมนะครับ โดนแล้วครับนี่ แต้มแรกมาแล้วนะ สายบัว ตัวเล็กปล่อยมันไป โจโดนแล้วครับนะโจโดนแล้วโอ้ยไซส์สวยนะนะโจ โอ้ยนี่ ตุ๊กแกไซส์งามเลย โจโดนแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว ไซส์สวยเลย อืม โดนแล้วครับ โดน ปลาอะไรเอ่ย โอ้สายบัวนะ สายบัวสายเล็กๆ สายเล็กปล่อยมันไปนะครับ โจโดนอีกแล้วนะ สายบัวสายบัว สายสวยเลยโจ ตัวแรกมาแล้วหมาน <laughs> เออ หมายนี้มาเก็บบรรยากาศก่อนเดี๋ยวไป หมายเด็ดหมายเด็ดรออยู่ <laughs> เดี๋ยวรอน้ำลองนิดนึง อืมน้ำมันยังไม่ลง ไปหมายนู้นน้ำเยอะมันก็ เหมือนเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวพอน้ำลงแล้วไปหมายนู้น นี่ฮะ สายบัวสายบัว สายบัวพอมีตัวบ้างนะครับ ไอ้ตุ๊กแกก็มีนะเมื่อกี้ น้องโจ้ได้ไปตัวแล้ว ใหญ่โจ้ โจ้นะโจ้โดนใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้วครับ โดนของใหญ่แล้วครับ โอ้โห ใสสวยเลยนะโจ้ นี่ฮะ ไซ big เลยมีโลนะตัวนี้ โอ้ย ไซ big size big โอ้ดึงเบรกออกไปเลยนะ นี่ฮะ มีโลมีโลครับตัวนี้ อือหือ ไซส์สวยเลย มาแล้วครับนี่ ตุ๊กแกตัวเล็กนะ ปล่อยมันไป ต้อนรับหมายใหม่ด้วย ตุ๊กแกไซส์เล็กๆนะครับ อันนี้เราปล่อยมันไปก่อน โอเค โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ต้อนรับหมายใหม่นะ ตุ๊กแกตัวเล็กอีกแล้วปล่อยมันไป อ๋อ ไซส์นี้ปล่อยมันโตกัน เฮ้ย วันนี้น้องโดนพี่ก็ดีใจแล้ว <laughs> นี่ครับน้องอะไรนะน้องน้องเอ็ม <laughs> พี่ลืมชื่ออีกแล้ว น้องเอ็มจากกทมนะครับนี่โดนแล้ว ตุ๊กแก มีครีมป่ะ มีไหมโอเคพยายามใช้ครีม อันตรายเบ็ดเดี๋ยวพอปลามันดิ้นนะ อืม นี่ครับโดน ตุ๊กแกนะครับ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆปล่อยมันไป โดน โดนแล้วครับนี่ อืมตัวนี้มีไซส์นะ โอเคตัวนี้เก็บได้นะครับ นี่มีไซส์มีไซส์ โดนมีไซส์ครับ โดนไซส์มีไซส์ นี่ ไซส์นะตัวนี้นะ นี่ครับ ไซส์สวยเลย ไซส์สวยเลย โดน โดนแล้วครับ ตัวเล็กๆนะ ตัวเล็กกระติดหนึ่งโอ้ย ใจกล้าจริงๆ ใจกล้าเหลือเกิน นี่ครับ ไปสวยๆเลย ฮะ
กลมๆเลย
ตุ้ม บิดเบี้ยวเลยวันนี้วะ นึกว่ามาก็โน่
เอาเครื่องมานั่นก็เด็กทำให้เหมือนกัน
ฮะ
เราทำกำนันแม็กอะ
เอารถจอดไป
เออเครื่องรถ รถมา
อืม ต้องเอาเครื่องมากัน
กลับบ้านตั้งแต่ตีห้า มาถึงนี้หกโมง
ผมบอกมาตึ้งมันเนี่ย
กินมันกัดช่วงเช้านะ
ฮะ
กัดช่วงหกโมง เจ็ดโมงแปดโมง
ป่านนี้เงียบเยอะ
พอเริ่มพอเริ่มเก้าโมงเริ่มเงียบเลย
ฮะ
แต่เมื่อวานพี่หลักมานะ
ได้ปะ
ได้คนเกือบยี่สิบโล
โอ้
แกเดินไปไม่ถึงแนวรั้วนะ
อ่ะ
แกเดินมาถึงตรงกลางๆอะ ช่วงหัวน้ำขึ้นพอดี
อืม มันกินเป็นวันๆไป
เออกินเป็นเหมือนวัน เมื่อกี้ เราเดินออกไปเกือบ ถึงแนวรั้วแหละ
ครับ
ยืนตีได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ต้าว่าน้ำเริ่มขึ้น
อืม
เดินกลับมา
รวมเม็ด รวมเม็ดเลยอืม
รัวเม็ด เม็ดแหละ มันขึ้นมันขึ้นช้านะน้ำ
อืม
เริ่มใต้
หอยหนูหมูยังไงอยู่เนาะ
ก็เห็นน้องว่า ก่อนก้อนมันเดินตีจากนี้ไปอย่างที่ ต้นหัวกวางอะได้ เกือบยี่สิบโลเหมือนกัน
อืม น้าเอโดนแล้วครับ นี่นี่
โอ้ ได้แบบฟุกๆครับผม
นี่ใสสวยเลย นั่นไง
ได้แบบฟุกๆครับ
<laughs> โดนไหมแอม ระวังเวิร์ดเอฟซีอย่างเดียวกลัวไม่ได้ปลานี่
นั่นนั่นนั่น
โดนโดนแล้วครับนี่มีไซส์ตัวนี้ ไม่อยู่อยู่ยังอยู่นะ อืม เอ้ ไซส์สวย <laughs>
มาเป็นเส้นๆมา
ไซส์สวยเหมือนกัน โดนแล้วครับโดน โดน มีไซส์มีไซส์นะ โดนบ้างก็ยังดี
หัวได้
อืมไม่ได้เป็นขวัญกำลังใจ ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ โดนแล้วครับโอ้โห มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ มีไซส์ นี่โอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยเลยครับ นี่ฮะ ไซส์สวยไซส์สวย นี่ ไซส์สวยเลยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ ไซส์สวยเลย สนุกกว่าไม้นู้น <laughs> อุ้ย ไหนยกสิ โอ้ยน้องแอมได้หลายแต้มแล้วนะ สุดยอดเลยโอ้โหมีไซส์สวยด้วยนะ นี่นี่นี่ ดีกว่าไม้นู้นนะน้องแอมว่า <laughs> ไม้นี้ผ่านอ่ะเอา
ไม่ได้ อันนี้กินตลอด
เอาให้เต็มพวงนี่ก็กลับบ้านได้ <laughs> สักบ่ายโมงบ่ายสองก็ขึ้นได้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง
เอาเลย
เอา เอาเก็บพวงแล้ว เปียกหมดรอก กลับไปต้องไปล้าง
มาผมล้างอยู่แล้วครับ
ฮะ
ล้าง
ล้างเองไหม
ล้างเองครับ
อ๋อ
มีน้ำยาอยู่บ้าง
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆล้างให้มั่ง <laughs> ของพี่ไม่ได้ล้างเลยนี่ ระวังมือนะ อืมโอเค โดนแล้วครับโดน โดนโดน มีไซส์มีไซส์ โดน นี่ครับ โอ้ย ตัวกระเปียกหนึ่งนะปล่อยมันไป จะให้กล้าจริงๆ โดนโดนแล้วครับโดน โดนโดน มีไซส์มีไซส์ โดน นี่ครับ น้องเอ็มโดนอีกแล้ว ฝั่งนี้ยังมันกว่าฝั่งนู้น <laughs> แต่วันนี้มัน น้ำมันเยอะไงเดินยาก ต้องมาน้ำลง น้ำมันเยอะแล้วครับโดน โดน นี่ฮะ สเกาตุ๊กแก ผลงานฟิชอาร์ โดนแล้วครับ โดนตัวใหญ่ครับเอ้มีไซส์โอ้โห ดึงเบรกออกเลยนะครับโอ้โห อัดเข้ามาอัดเข้ามา หลุดไม่หลุดอยู่ไม่อยู่ โอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้ ไซส์ big size big โอ้ย size big ครับตัวนี้ มีไซส์มีไซส์ เอ้ยฮะ โอ้โห กัดแน่นๆเลย ดึงเบรกออกเลยนะตัวนี้นะ ไซส์สวยเลย น่าจะมีโลครับตัวนี้ โอ้ น้องแอมก็โดนเหรอ นานๆเจอทีก็ยังดีนะ ตัวมีไซส์ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เจอ เหยื่อนี้ไว้ใจได้ โดนแล้วครับโดนเอ้ยมีไซส์มีไซส์โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวยไซส์สวยนี่ครับ โดน โดนนี่ครับ มีไซส์ครับ นี่ ไซส์สวยเลย โดน โดน นี่ฮะ โอเค ใส่เล็กๆก็ปล่อยมันไป โดน โดน นี่ฮะมีไซส์ครับตรงนี้ ไซส์สวยเลย นี่โอ้โหน้ำเกลียงคอแล้วนะ <laughs> โอ้โห น้ำมิดคอแล้วนะเนี่ย มิดกล้องแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ไหว น้ำเยอะ โดนแล้วครับนี่ ไซส์สวยๆเลย พอยัง
พอแล้วพี่
ฮะ
ทำเยอะแล้ว
อ๋อระวังระวัง ระวัง ระวังมือนะ ระวังมือนะ นะเอโดนนะเอโดน โอ้มีไซส์มีไซส์ไซส์สวยไซส์สวย
สวยสวย
ใน
นานๆจะโดนสักที
ในช่องรอล่อทีนี้ เนี่ยเอาไปลองป๊อกโคกับ เอฟ ซี หนึ่งสองสาม โอเค นายเอโดนอีกแต้มหนึ่งครับนี่ มาพร้อมสาหร่าย
ของสลาย
<laughs> มาพร้อมผักเมือด <laughs> โดนโดนโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ เนี่ย เราเจอเก๋าดอกแดงแล้วนะ นี่ ไซส์สวยด้วย <laughs> โอ้โห เก๋าดอกแดงไซส์สวยเลยนะครับนี่ โอ้โหหามาตั้งนานนะ กว่าจะเจอโห นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย กว่าจะเจอตัวนะ หายากมากครับเก๋าดอกแดงที่นี่ โอ้ ตุ๊กแกนะครับ ใสสวยเลย โดน นี่ฮะ ตุ๊กแกใสสวยสวยเลย ร่วงมั้งบ่ ร่วงมั้งบ่
ไม่หลุดไปหลายตัว
ฮะ
ไม่อันนี้ไม่หลุดเลย
หลุดไหม เอาอะไรรองไว้
ก็ผูกไว้กับตัวแรก
อ๋อ อยู่ใช่ไหม โอ้ นี่ครับผลงานน้อง น้องเอ็มนะ เอฟ ซี จาก กรุงเทพมหานครนะครับ ใสสวยเลยลองยกมือเดียวดิยกยกให้มันยาวอ่านั่นแหละ นี่ หนึ่งสองสาม อืม โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ ทริปต้อนรับ เอฟ ซี นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้น้ำน้ำไม่ไม่ลงนะฮะ น้ำลงน้อยมาก ก็ยังดีที่น้องๆ เอฟ ซี ได้ผลงานกันทุกคนนะครับ พอได้ พอได้มันกัน <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้มันพอได้สนุกนะครับ ก็ ทริปหน้าเราจะไปไหนกันนั้นก็ฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็คงต้องลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ